เปิดตัวคนเฉลยภาษาไทย
สวัสดีครูปกบีลีฟจะมาสอนภาษาไทยสอนวิธีคิด ให้จดให้จำกันสักกันนิด ตั้งใจฟังนะครูปกบีลีฟ
Believe QB
วันนี้บีลีฟกับน้องคูเปอร์ใช่ไหมครับ
ครับ
ชื่อคูเปอร์นะ
ค่ะ
วันนี้จะต้องมาเขียนตามคำบอกแข่งกันภาษาไทยคิดว่าใครเก่งกว่ากัน ปกติเขียนภาษาไทยเก่งไหมเขียนภาษาไทยได้ไหม
บางครั้งไม่ได้บ้างครับ
บางคำก็ไม่ได้
ปไหนคะคูเปอร์
ปไหนแล้วตอนนี้
ป.3 ครับ
ป .3
ป.3 หรือป.2
อ๋อบีลีฟป.2 แล้วบีลีฟเขียนภาษาไทยเขียนภาษาไทยได้ไหม
ภาษาไทยปไหนนะ
งั้นบีลีฟพูดเปิดให้พี่หน่อย
สวัสดีค่ะ นี่คือ Believe QB นะคะ วันนี้ Believe จะมาแข่งเขียนคำไทยกับคูเปอร์นะคะ
วันนี้มาเขียนตามคำบอกแข่งกันนะครับมีคำให้บีลีฟกับคูเปอร์ทั้งหมด6คำมาดูกันว่าใครจะได้คะแนนเยอะกว่ากันพร้อมนะครับใครได้คะแนนเยอะกว่าวันนี้มีรางวัลห้ามลอกนะปิดไว้ให้ดีนะครับ
หนูพับได้ไหมอะแต่ได้มัน
ได้ครับแล้วแต่วิธีการ
กระดาษแข็งนี่
ใช่
โอเคไม่ต้องพับ
เก็บไว้เก็บไว้เขียนทีละคำเลยนะเขียนตัวใหญ่ๆเลยเพราะเดี๋ยวเราจะมีกระดาษให้ตลอด คำแรกครับทั้งคู่ คำว่าลำไย ใครจะถูกใครจะผิดวันนี้ โอ้ไวมาก
คูเปอร์ทาสีเลยค่ะจะได้เห็นชัดชัด
เย้บลี
โอเคเก็บไว้ก่อนนะยังไม่เฉลยนะ
ยังไม่เฉลยเลย
ยังครับเดี๋ยวรอมีคนมาเฉลย บีลีฟแอบดูแล้วเมื่อกี้ อย่าแอบดูนะ
แอบดูก็ไม่ทันแล้ว
อย่าแอบดูนะ
ไม่ทันนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คำที่สองคำนี้น่าจะเห็นกันบ่อย คำว่าสามารถ
ไม่ต้องเครียดนะเด็กๆ
สามารถครับ
เอาละโอ
คล่องสุดๆคล่องสุดๆโอเคเสร็จแล้วเก็บ
้ โอเค
นี่หนูลอง
ไว้ คำที่สามคำว่า โอกาส โอกาส
โอกาสอากาศนี่คือ
โอกาสโอกาสหมายถึง
โอกาส opportunity opportunity
change yes chance
opportunity นักเขียน
โอเคแต่คำนี้ง่ายพี่เชื่อว่า believe เขียนได้คำต่อไปคำว่า สุนัข
Dog animals เด็กเขาต้องเขียนสุนัขความหมายสุนัขไม่ใช่หมานะความหมายสุนัขคือ
เขาแปลด้วย
เสร็จแล้วด้วย คำนี้ยากนะอันนี้พี่เขาเขียนผิดนะพี่บอกเลย คำนี้คำว่า ประแป้ง
คืออะไร
ประแป้งคือทาแป้งทาหน้า
อ๋อ
เฮ้ยบีลีฟมาดีนะ
ฉลาดกว่า
เขียนแค่มีเรื่องอยู่จะเรื่องอยู่จะรัอยู่จะอยู่ตรง
อ่ะคำสุดท้าย
เก คำสุดท้าย
แครอท
Carrot vegetable คำออกเสียงมาให้เขาได้ไหม
แค่ต้องแขนแครอทใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เขียนภาษาอังกฤษ
โอเคภาษาอังกฤษได้ไหม
ไม่ได้สิภาษาไทยวันนี้เขียนตามคำบอกภาษาไทยไปเก่งซะแล้ว
เขาฟังเขาไม่ชัดเขายิน
แครอท
โอเคเก็บไว้
โอเค กูเปอร์คิดว่าหกคำนี้กูเปอร์คิดกี่คำคะ ไอ้ถูกกี่คำคะ
ทุกคำ
ทุกคำเลย โอเคแล้วบลีฟ
ถูก
พร้อมไหมครับเดี๋ยวมีคนมาเฉลยแล้วเปิดตัวคนเฉลยภาษาไทย
เอาเป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆเดี๋ยวคุณครูภาษาไทยคนนี้จะเฉลยให้ฟังโอ้โหเขียนกันได้ไหม สวัสดีครูปกบีลีฟจะมาสอนภาษาไทยสอนวิธีคิดให้จดให้จำกันสักกันนิดตั้งใจฟังนะครูปกบีลีฟคำว่าลำไยใช้ได้ม้วนจะผิดต้องใช้ไม้มะลายถึงจะถูกนะสิเพราะว่าไม้มะลายมีหยักเหมือนเล็บจิกปอกเปลือกลำไยก็ต้องใช้เล็บจิกสามารถเขียนยังไงให้คะแนนไม่ลดมีสูตรจำให้ดีคะแนนครบต้องเขียนว่าสามารถอ่านว่าสามารถแต่เขียนสามารถโอ้โหเป็นไงกันบ้างครับโยโอ้โหเขียนได้ด้วยเนี่ยไม่ธรรมดาคำต่อไปพร้อมไหมลำไยสามารถโยโยคำต่อไปคำว่าโอกาสหนูจะใช้สอไหนต้องใช้สอเสือนะคะจำไว้จำว่าสอเสือคือเสือวิ่งไวเวลามีโอกาสต้องวิ่งไปหาไวไวคำว่าสุนัขห้ามใช้กอไก่เพราะว่าสุนัขต้องใช้ขอไข่เพราะว่าขอไข่ย่อมาจากคำว่าขาและสุนัขมันมีตั้งสี่ขาคำว่าประแป้งต้องมีรอเรือไม่มีรอเรือผิดเลยไม่เหลือจำว่ารอเรือย่อมาจากน่ารักปะแป้งให้หน้าขาวแล้วเราจะดูน่ารักคำว่าแครอทนี่ก็เขียนยากรอเรือสองตัวใส่เลยไม่มากปิดด้วยต่อเต่าย่อมาจากตลาดเพราะว่าแครอทมีขายที่ตลาดนะ คูเปอร์กับบีลีฟนะนี่ก็คือวิธีคิดนะ จำกันสักนิดขอให้เรียนเก่งๆนะคูเปอร์กับบีลีฟ ขอบคุณครับ โอ้เป็นไงบ้าง เขียนได้ไหมครับเนี่ย
โอเคคำแรกเมื่อสักครู่นี้ลำไยครับครูจริงๆแล้วต้องเขียน
ลำไยเนี่ยลำน้องสองคนถูกหมดเลยนะครับแต่ใยเนี่ยต้องใช้ไม้มะลายเปอร์เนี่ยครับจะถูกต้องเพราะว่าไม้มะลายเนี่ยมันจะมีหยักใช่ไหมต้องจำว่ามันจะมีหยักใช่ไหมไม้มวนจะไม่มีหยักเวลาเราปอกเปลือกลำไยเราต้องใช้เล็บจิกลงไปไงมันมีหยักนี่คือวิธีจำนะต่อไปใช้ไม้มะลายนะครับ
ต่อไปครับสามารถครับคุณครู
คำว่าสามารถเนี่ยเป็นคำที่เขียนยากมากผู้ใหญ่บางคนยังเขียนผิดเลยแต่วิธีการจำนะน้องบิลีฟต้องเขียนว่าสา มา รถแยกกันสออาสามออามารอโอถอถุงรถเหมือนรถไฟอะไรแบบนี้ครับอย่างนี้ครับผมก็จะเขียนถูกต้องนะครับผมสามารถโอกาสนี่เลยโอกาสนะครับผมใช้สอสลากันหมดเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่จะติดคำว่าอากาศใช่ไหมครับซึ่งอากาศเนี่ยมันก็จะใช้สอสลาแต่จำไว้นะโอกาสต้องใช้สอเสือ
ต่อไปครับสุนัขครับคุณครู
สุนัขอันนี้เขียนได้ถูกต้องเลยทั้งสองคนนะครับ
ได้โบนัสไหมคะเพราะหนูเขียนสอง
เขียนหมาด้วยได้โบนัสไหมครู
เขียนหมาด้วยใช่ครับอันนี้เป็นคำแบบว่า
เขาจะเอาเพิ่มคะแนน
<laughs> ขอจะ ได้แน่นอนอย่างนี้เพราะว่ามันไม่มีถูกมีผิดเพราะว่าสุนัขกับหมาเป็นคำที่มีความหมายใช่ไหมเหมือนกันใช่ไหมหมาก็ได้คะแนนสุนัขก็ได้คะแนนโอ้โหเก่งทั้งคู่เลย
คูเปอร์นี่แปลว่า
คำต่อไปครับแครอทครับครู
โอเค แครอทเนี่ยที่จริงเนี่ยโอ้โหมีภาษาอังกฤษด้วยไหนออกเสียงให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเอายังไง
Carrot
แครอทเหรอจริงๆแล้วเนี่ยแครอทเนี่ยน้องบีลีฟเนี่ยทำได้ดีมากเลยครับเขียนภาษาอังกฤษไว้ด้วยซึ่งมันเป็นการอธิบายเลยว่าทำไมแครอทถึงเขียนแบบนี้นะบีลีฟเก่งมากนี่ครับน้องคูเปอร์และบีลีฟแครอทเนี่ยมีตัว R กี่ตัวครับ
สอง
มี2ตัวใช่ไหมครับผมมันเป็นเหตุผลที่ว่ารอเรือต้องมี2ตัวแต่ในภาษาไทยอ่ะมันจะต้องมีเครื่องหมายที่เรียกว่าพูดตามได้ไหมทันทคาต
ก็เลยต้องสอง ทันตคา
ทันทคาตหรือเครื่องหมายตัวการันนะครับมันจะมาใส่ที่รอเรือตัวแรกเพราะว่าจะไม่ต้องออกเสียงในภาษาอังกฤษขออีกทีได้ไหมครับ
Carrot
มันจะมีแครอทใช่ไหมแต่ภาษาไทยเราจะแครอทใช่ไหม
ครับ
มันจะไม่มีแครอทด้านหน้าเพราะฉะนั้นเราต้องใส่เครื่องหมายทันทคาตที่รอเรือตัวแรกเดี๋ยวลองเขียนให้ดูได้ไหมครับทั้งสองคนเลยไหนเขียนแครอทให้ดูได้ไหมคะ อายุนะใส่ตรงนี้ให้หน่อยค่ะทันทคาตคือเครื่องหมายการันเนี่ยเครื่องหมายการันตัวการันแบบนี้แหละตัวสุดท้ายเดี๋ยวมึงเขียนนะ ตัวทีนะครับผมจำไว้นะแครอทส่วนใหญ่มีขายที่ไหนตะอะไร
เต่า ตลาด
ตลาดคือตัวตออะไร
ตอเต่า
ตอเต่านี่แหละเราเขียนตลาดได้ถูกต้องแล้วบิลลี่กับคูเปอร์รู้ไหมคำนี้ผู้ใหญ่ยังเขียนผิดเลยใช่ไหมครับ <laughs> แล้วก็มีคำว่าประแป้งโอเคประแป้งก็คือทาแป้งนะครับผม
แล้วคูเปอร์ถูกปิดกี่คำคะคุณครู
โอเค
อ่ะลองดูครับครู
มาเดี๋ยวถ้าเช็คให้นะครับผมว่าถูกกันกี่คำ
อือฮึ
คำนี้นะครับจะผิดนะครับแครอทนะครับผมคำนี้โอกาสก็ผิดนะครับผมลำไยให้ถูกตัวโตๆเลยลำไยถูกต้องสามารถนะครับอ่านว่าสามารถนะครับผมโอเคสุนัขถูกต้องนะครับผมแล้วก็ประแป้งอันนี้ผิดนะครับผมเพราะว่าไม่มีตรงนี้นะไม่มีรอเรือคราวนี้มาดูของบีลีฟบ้างนะคะลำไยอันนี้ต้องเป็นไม้มลายนะบีลีฟดูนะ เห็นไหมมันแหลมปอกเปลือกลำไยได้ต่อไปโอกาสต้องวิ่งไปหาเหมือนเสือที่วิ่งไวๆนะว้าวเข้าไปหาโอกาสเลยนะครับผมต่อไปปะแป้งคำนี้นะครับก็ถูกที่ตรงนี้แต่แป้งต้องเป็นปอปลาไม่โทนะเป็นปะแป้งเลยนะแป้งหน้าขาวสามารถคือสามารถลดเนาะโอเคนะรอเรือแล้วก็ถอถุงนะตรงนี้แก้นิดนึงนะครับสุนัขถูกต้องต่อไปแครอทเนี่ยให้คะแนนตรงนี้เลยภาษาอังกฤษเนี่ยถูกต้องเลยเพราะคุณครูเขียนแครอทไม่ถูกขอบคุณบีลีฟมากวันนี้ที่สอนคำว่าแครอทคุณครู <laughs> โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับที่น้องๆทั้งสองคนเขียนไปครับผม
อ่ะ
ประมาณนี้ครับ
แล้วคูเปอร์กับบีลีฟเชื่อไหมว่าเขาเป็นครูจริงๆคะ
เชื่อไหม
บลีไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเหรอ
ก็ไม่บอกว่าเขาอาจจะเป็น TikToker
ใช่ทำ TikTok ด้วยค่ะสอนเขียนภาษาไทย
แต่เขาเป็นครูจริงนะคะ
TikTok
เป็นครูจริงๆด้วย
จริงๆสอนในโรงเรียนเหมือนที่พวกหนูไปโรงเรียนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวตอนครูสอนครูร้องเพลง
ร้องบ้างแต่ไม่แต่งตัวแบบนี้นะ
ครูแรปแล้วก็ครูก็ฮิปฮอปไป
ครูแรป
อย่าดูมากนะคะครู
<laughs> ดูอะไรครับตอนสอนหนังสือครับ
ร้องไปเต้นไป
มีเต้นด้วย
โอเคได้ครับ
ต้องเต้นนะอันนี้
ต้องเต้นด้วยเหรอครับ
เด็กๆสู้ด้วยๆโอเคคูเปอร์กับบีลีฟมาเต้นด้วย
เด็ก ตอนนี้นะครับเราอยู่กับ สวัสดีคือเปอร์กับบีลีฟจะมาสอนภาษาไทยกับสอนวิธีคิดให้จดให้จำกันทั้งชีวิตตั้งใจฟังนะคูเปอร์กับบีลีฟคำว่าลำไยใช้ไม่ม้วนจะผิดต้องใช้ไม้มลายเหมือนกันนะสิเพราะว่าไม้มลายมีอยากมันเล็บจิกปอกเปลือกลำไยก็ต้องใช้เล็บจิกสามารถเขียนยังไงให้คะแนนไม่ลดมีสูตรจำให้ดีคะแนนครบต้องเขียนว่าสามารถอ่านว่าสามารถแต่เขียนสามารถคำว่าโอกาสและหนูจะใช้สอไหนต้องใช้สอเสือนะคะจำไว้จำว่าสอเสือย่อมาจากเสือวิ่งไวเวลามีโอกาสมาหาต้องวิ่งไปหาไวไวคำว่าสุนัขห้ามใช้กอไก่เพราะว่าสุนัขเขาใช้ขอไข่จำว่าขอไข่ย่อมาจากคำว่าขาและสุนัขมันมีตั้งสี่ขาคำว่าประแป้งต้องมีรอเรือถ้าไม่มีรอเรือก็คงผิดไม่เหลือจำว่ารอเรือย่อมาจากน่ารักปะแป้งให้หน้าขาวแล้วเราจะดูน่ารักคำสุดท้ายก็คือคำว่าแครอทเขียนยากมากเลยนะครับคำว่าแครอทเสียเรือสองตัวปิดท้ายด้วยต่อเต่าเพราะว่าแครอทต้องไปซื้อที่ตลาด สุดท้ายแล้วผิดครับ ทำไมครูใช้วิธีแบบนี้มาสอนเห็นไหมพอที่คุณครูเปิดตัวเข้ามาทั้งคูเปอร์และบีลีฟทำไมมองที่คุณครูเลยไม่ไปสนใจอย่างอื่นไม่ว่าน้องคูเปอร์กับบีลีฟจะฟังทันหรือไม่ทันแต่สิ่งหนึ่งก็คือคูเปอร์กับบีลีฟสนใจในตัวครูผู้สอนและซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในห้องเรียนนึกออกไหมถ้าเราตั้งใจฟังครูเราก็จะมีโอกาสได้รับรู้เนื้อหาที่คุณครูสอนแล้วก็มีความรู้มากกว่าที่ไม่ตั้งใจคุณครูไม่ตั้งใจฟังคุณครูนี่ก็คือเหตุผลที่คุณครูใช้วิธีนี้ครับ
ถ้าจะเรียนกับคุณครูต้องเรียนที่ไหนคะ
โอ้เรียนได้ <laughs> โหหลายช่องทางเลยถ้าช่องทางแรกเนี่ยคูเปอร์เรียนสบายเลยเพราะว่าคุณครูสอนที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลเป็นโรงเรียนชายล้วนแต่บีลีฟจะเรียนไม่ได้เพราะโรงเรียนบีลีฟเป็นผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิงเนี่ยเรียนได้ที่ TikTok ครับ TikTok ช่องนนนนนะครับคุณครูนนนนนะครับเขียนว่านอหดนอนนไม่โทนนและก็นนหรือเพจ Rapture ก็ได้รู้จักไหม Rapper กับ Teacher รวมกันกลายเป็น Rapture
ครูทำ TikTok มานานไหมคะ
อ๋อ TikTok คุณครูเนี่ยเพิ่งทำปีที่แล้วเองซึ่งตอนนี้ก็ครบ1ปีพอดีเลยครับผม
เฮ้ยบลิ
จำได้
ก็ได้บลิจะแรป ลองดู
จริงปะเนี่ย
บีลีฟลองแรปท่อนหนึ่งไหมกับคูเปอร์มันจำที่จริงจำง่ายมากเลยนะ
ถ้าขายแรปได้เพิ่มคะแนนเลยนะ
<laughs> อ๋อเขาบีบไม่เป็นใช่ไหมเดี๋ยวขึ้นให้ไหมขึ้นให้
ให้คุณครูขึ้นให้
โย โยโยโย2 3 4 1 2 3ไปคำว่าสุนัขห้ามใช้
แต่ว่าสุนัขห้ามใช้กอไก่เพราะสุนัขมันต้องใช้ขอไข่
เพราะสุนัขต้องใช้ จำว่าขอไข่ย่อมาจากคำว่าขาและสุนัขมี
และสุนัขมันมีตั้งสี่ขา
ได้ไหมฮะ
ดังหน่อยนะ
อีกรอบนึงนะเอาทุกคนพร้อมกันนะพร้อมกันนะ
ค่ะ
ไม่
เอาคูเปอร์คนเดียวนะพร้อมนะไปคำว่าสุนัขห้ามใช้กอไก่เพราะสุนัขต้องใช้ขอไข่จำว่าขอไข่ย่อมาจากคำว่าขาและสุนัขมันมีตั้งสี่ขา ได้ไหม1 2 3ไป
คำว่าสุนัขห้ามใช้กอไก่เพราะสุนัขต้องใช้
ขอไข่
จะว่าขอไข่ย่อมาจากคำว่าขาและสุนัขมันมีตั้งสี่ขา
เก่งมากครับผมทั้งสองคนเป็นแรปเปอร์ฝึกหัดได้เลย
วันนี้บิลลี่เรียนคำภาษาไทยมันหลายคำเลยนะคะคราวหน้าบิชจะใช้ให้มันถูกต้องเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้วิทำอะไรก็คอมเมนต์ในแชทบอร์ดได้เลยนะคะเดี๋ยวบิชจะพยายามทำให้หมดนะคะเพราะเราคือ Believe QB ขอบคุณครูกับน้องคูเปอร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย Believe QB.